ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ1 fury นะครับกับเซิร์ฟ Global เซิร์ฟไทยนั่นเองนะครับผม โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมา ดูตัวนี้ Ultraman R&B นะครับหรือ Ultraman Rube นั่นเองนะครับผม แต่วันนี้เราจะมา ดู2ตัวนี้นะครับผม ถ้าเป็นตัว skin Ultraman Rube เนี่ยเราจะยังไม่ได้ดูนะ อย่างตัวนี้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 นี่ ยังไม่ดูนะเดี๋ยวเราจะ ไปทีละตัวทีละตัวนะทุกคนนะ อย่างมาตัวนี้เลยเราก็จะมีของตามนี้นะครับผม มีของตามนี้ ส่วน skill ฮิสตันก็เป็นโจมตีหมดเลยนะครับ skin ผมก็จะขอเป็น skin สีฟ้าแล้วกันนะ ส่วนตัวนี้ก็เล่นเป็น skin สร้างปัตภีนะครับสีน้ำตาลนะโอเคครับ แล้วก็มี orb มืดพ่วงๆมาด้วยนะอยู่ในซีรีส์เขานะ <laughs> อะไรนะชื่อนะเขาชื่อนะ มาโคโตะ <laughs> ไอเซนมาโคโตะโอเค จะไปไหนก่อนดีทุกคน ไป ในเรื่องสตาร์ดีกว่านะ เป็นด่านสุดท้ายเลยครับ ไม่เอาดิเราต้องเป็น elite ไปครับ ตัวนี้เนี่ย skin เยอะมากครับทุกคนนะมีทุกสีจริงๆโอเคครับ มีทุกสีแล้วก็มีหลายสีด้วยนะ บอกเลยว่าไม่หวั่นไม่ไหวจริงๆ โอ้โห skill ที่2ดูสิ เป็น skill คู่นะครับผมนะ อย่างตัวนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราเอามา2ตัวนะครับ มันจะเป็น skill คู่นะครับผม แต่ถ้าเป็นแบบว่าเราเอามาตัวเดียวเนี่ยมันก็จะเป็น skill เดี่ยวนะครับ เปิดกล่องก่อนเปิดกล่องก่อน ผมชอบมันตรงนี้แหละมันมี skill คู่เลยเอามาคู่ก็จะได้เป็น skill คู่ ถ้าเดี่ยวก็จะเป็น skill อีกแบบหนึ่งนะครับผม โอ้โห skill ที่4ดิ สวยงามครับ มาแอบอยู่ข้างหลังนี่เอง จะลอง ulti กันสักหน่อย ฟึบ ว้าเท่อยู่นะ โอเคลองอีกตัวนึงครับ อ๋อเดี๋ยว ไม่กดใช้ท่าไม่ตายเลยเว้ย ลองอีกตัวหนึ่งฟึบมา เหมือนกันนะครับท่าที่4เหมือนกัน อ๋อ skill ที่3เป็นแบบนี้ skill ที่2ไม่ใช่ <laughs> ไอ้ skill ที่4 skill คล้ายๆกันเลยนะครับทุกคน ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับสำหรับ2ตัวนี้ถ้าเป็น skill คู่นะครับ เรามาดู ulti สิ คล้ายๆกันนะครับผม โอเคจบ ก็จบไปสำหรับด่าน 6-9 ของ Elite นะครับผมนะ โอเคครับออกครับผม ต่อไป เจอกับเซตตอนบ้างดีกว่า ไปครับอควาอควา ฟุ่มฟุ่มไม่ skill อลังการมาก เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน skin มันมั่งดีกว่า จะดูได้หลาย skin นะ โอ้โห skill มันสวยดีนะทุกคนนะ เป็นสีแต่ละสีด้วย นี่เปลี่ยนเป็นตัวนี้บ้าง ยังชาร์จอยู่เลยไม่ยิงเลยตายแล้ว <laughs> โอ้โห โอเคครับผ่านไปอีกด่านนะครับผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน skin แป๊บ โอ้สำเร็จด้วย โหมดเนื้อเรื่อง 4-5 เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน อันนี้เป็น สีม่วงแล้วกันครับ โอเค ส่วนตัวนี้ก็เอาเป็น สีอะไรดีวะ สีแดง อ้าวกดเลยกดผิด สีแดง โอเคครับ เมื่อกี้เราเล่นนี้เนาะเราก็ไปเล่นนี้ต่อ นี่ RNB RNB อยู่ไหนนะ ไปครับ เจอโอโรจิกับ เบเรียลนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองไป PVP กันด้วยนะ โอ้โหโอ้โห ปุ้มโอ้โห เท่ครับเท่ ผมก็จะให้ดูด่านคร่าวๆนะครับด่านที่มันยากๆนะทุกคนนะว่ามันเล่นได้ไหมนะครับมันไปได้หรือเปล่า แต่ยังไงก็ไปได้หมดครับทุกคนนะ ของลุงการ์ดตัน ไปได้ทุกด่านครับทุกคนนะ อ้าวผมลืมให้ดูการ์ดนะ นี่การ์ดเป็นการ์ด UR นะครับผมนะเป็นการ์ดที่ awake หมดแล้วทุกอันนะครับ นะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมการ์ดนะครับ ส่วนของก็ลุงที่ให้ดูตอนแรกเลยนะครับนะ นี่คริสตัล ตะกินก็เต็มนะครับนะส่วนตัวนี้ผมจะให้เป็น หลบหลีกนะครับนะเนี่ย ตัวเนี้ยเป็นหลบหลีกนะครับ ของก็เป็นลุงเหมือนเดิม ไป เราไป PVP กันดีกว่าทุกคนนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เลือกพี่ตัวแรกเลยครับผม ไป โจเจโอเบิร์นเซตตันเน็กซัสนะครับมา ยังมีเสียงฝนแทรกนิดหน่อยนะครับผม ฝนตกนะครับช่วงนี้ มาครับ skill คู่ครับผม ล่วงไปครับ ผมก็เกือบร่วงกันฮะ โอ้ยอย่างเท่ครับ skill มาท่าที่สี่ ล่วงไปครับ แหมยังไม่ได้ปล่อยพลังเลย <laughs> โอเค skill อย่างเท่ทุกคน เมื่อกี้เราดูสีม่วงแล้วใช่ไหม คราวนี้เรามาดูสีแดงกัน อันนี้เป็นลอสโซ่สีม่วงนะครับ มันจะทันเลยตั้ง25วิ เฮ้ย ซีโร่ปล่อยตีวะ ลบก่อนลบก่อน เนี่ยท่านี้เท่ฟุบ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  damage เต็มๆครับผม4 3 2 1มาบูเฟมมา โอ้โหมึนมึนครับมึน ว้าว ถ้าเป็น skill 2กับ skill 4กับ5นี่จะเป็น skill คู่หมดนะครับ แต่1กับ3นี่จะเป็น skill แบบว่า เฉพาะตัวนะเปลี่ยนเฉพาะ skin นะครับ ถ้าเปลี่ยนสี skill ก็จะเปลี่ยนนะทุกคนนะ ตามนี้เลย พามาดู PVP ด้วยเลย รีวิว skin ด้วยเลยนะ ต่อไปเปลี่ยนสีก่อนผมขอเปลี่ยนสีก่อน ตรงนี้ก็ ล่างเอาขวาบ้าง ส่วนนี้เป็นเฟรมแล้วใช่ไหมเฟรมไปแล้วก็ ไซโคนบ้างอ่ะมา สลับสับเปลี่ยนกันไป ส่วนดาร์กออฟก็เอาไปยืนเท่ๆนะครับ <laughs> เอาไปยืนเท่ๆเฉย โอเคจิกิซีโร่ไทกะมา เราจะ PVP กันบวกรีวิวไปด้วยนะ ก็ skill 4 5 ก็ skill คู่อยู่แล้วนะผมจะไม่พูดถึงนะ มา skill ที่1 skill ที่2ปึ๊บ เคคู่เหมือนเดิม อุ๊ย ล่วงว่ะ เดี๋ยวนะ นี่บังอาจมาก โหล่วงล่วงล่วงไม่เป็นไรครับ เราเอาคืนดีครับ ปึ๊บหลบก่อน โหยโหยโหย โอ้โหยเบามากเลยทุกคน <laughs> แทบยิงไม่เข้าเขาเลย มา เนี่ยเจอตัวเก่งๆครับ โอเคเก็บไปแล้วหนึ่ง ปล่อยตีไปร่างสี่นะครับ โอเคสวย <laughs> เนาะท่าสี่ท่าห้าก็แรงกันนะเนี่ยตัวเนี้ยถ้าเล่นเป็นคู่นะครับ ถ้าเล่นเป็นคู่ก็ จะแรงขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมลองเอาออกสักตัวหนึ่งอ่ะ ผมลองเอาตัวอื่นใส่ ดูซิจะเป็นอย่างไร จะแพ้หรือชนะนะครับ ผมเอาเป็น เอาอะไรไปดีอ่ะ นี่มีของไหมไม่มีของ เอาตัวที่มีของใส่ไป เบเลียว โอเค ยังไม่ได้ถอดของเบเลียวนะ เอาเป็น ตัวนี้ออกแล้วกันเก็บลอโซ่ไว้ เอาบัวออก มา จะเหลือตัวเดียวนะทุกคน แล้วดู skill นะครับ จะเป็นคนละอย่างกัน ริวคูไซเหรอ ศัตรูตัวฉกาจฟึบ เฮ้ย ถ้าดูพลังถ้าดูพลัง ท่าสอง โดดขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว นี่ครับ ท่าสาม ล่วงไปดิครับผมเรโคไซ เรียบร้อยครับผม แบบนี้เป็น skill เดี่ยวนะ ต่อไป เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว <laughs> เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว จะไม่เล่นตัวเดิมเราจะเปลี่ยนตัวครับ เราจะไม่เล่นตัวเดิมเราจะเปลี่ยนตัวนะ อยู่ไหนวะ มา เอ๊ะเปลี่ยนตัวพลังขึ้นแสดงว่าตัวนี้อาจจะเก่งกว่า จี๊ดซีโร่ไทกะอีกแล้วนะเจอกันอีกแล้วนะครับ ตัวเมื่อกี้เลย นะ มา ไอ้จี๊ดล่างนี่เก่งนะครับผม คนนิยมเอามา PVP กันนะครับ อุ้ย <laughs> หน้าหงายเลยครับผม นี่ครับท่าสีเป็นอย่างนี้ ถ้าอยู่คนเดียวนะ ถ้าไม่เอาคู่มาท่าจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ จะต่างจาก skill คู่เลย ใส่โคนจะเป็นแบบนี้ โอ้เท่ดีนะผมว่า โอ้โห ใส่ของกับของตัน อะไรดีๆเนี่ย ก็เอาเรื่องอยู่นะ ดูสิ ทำเป็นเล่นไป นั่นจะตายแล้ว เราก็เกือบตายเหมือนกันเฮ้ย ไต่กามาถึงปล่อยตีใส่เลยเว้ย ใจเย็นดิครับ ใจเย็นดิครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าใส่ของลุง อัปเดต <laughs> อัปเกรด skill ให้มันตัน ก็เอาเรื่องอยู่นะทำเป็นเล่นไป แต่ skill มันเท่ดีนะผมชอบ สวยๆครับให้ผ่านให้ผ่าน เปลี่ยน ไปปัตตภีบ้างไป ก็เปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกไหมผมอะ <laughs> นี่เราเจอเท่าไหร่เมื่อกี้เห็น30เวลน้อยเหรอ ใช่ไหม71 8 เอ้ย30 73โอ้ย ไม่เป็นไรครับเรามาดู skill เวล30โอ้ยโอ้ยโหดเว้ยโหดเว้ยโหดเว้ย ล่วงครับ มันก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะท่าห้าแค่เปลี่ยนสี อันติ อันนี้ท่าสีโอ้ท่าสีเปลี่ยนไว้ ส่วนมากท่าสีจะเปลี่ยนนะครับ ล่วงครับผม อันนี้ผมทำหมดทุกสีอย่างเนี้ยผมก็จำไม่ได้นะ <laughs> เมื่อก่อนเล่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 นไม่ได้ จัดอันดับสีเลย มาเมื่อกี้เราไปสีม่วงแล้วเนาะ สีม่วงสีแดงนะไปแล้ว ม่วงแดงไปแล้วโอเคก็จะเหลือ อันนี้เป็นตัวหลักก็แหละ เอาคู่เข้ามา เอาพี่เขามาพี่เขาอยู่ไหน ฟืบ ฟ้าหมดเลยทีนี้ <laughs> ฟ้าหมดเลย โอเคมา ขอเป็นร่าง origin แล้วกันนะ นี่เราทำไปยังวะเราเล่นไปยังวะผมก็ลืมแต่นี่เล่นไปแล้วนี่เล่นไปแล้วแต่สีฟ้าน่าจะยังนะ หรือเปล่า ช่างมาเถอะเล่น origin นี่แหละ <laughs> โอเค ไป PVP ต่อเหลือกี่รอบเนี่ยผมเนี่ย เหลือ4รอบนะ โอ้เจอเจ้าเก่าอีกแล้วเปลี่ยนมั่ง80 80 80โอ้ได้อยู่ เลเวล80มาครับผม The Man รูป ลอสโซ่ครับลอสโซ่ตัวนี้ลอสโซ่ ล่วงไปแล้วหนึ่ง พลังของพี่น้องพลังของพี่น้องไม่ล่วงไปอีก2โอ้โห อะไรครับเนี่ยวันนี้ได้ใช้ท่า4กับท่า5เลยอะล่วงแล้วอะ <laughs> ยังไม่ได้ใช้ท่าสีเลยทุกคนโอ้โห แล้วมันเก่งเกินไป <laughs> เปล่าหรอกผมไม่ค่อยเล่น PVP กลับมาเล่นเลยเจอคนดับ ล่าง แต่ผมก็คิดว่า2ตัวนี้เก่งอยู่นะ จริงๆ เพราะว่า ดู skill การปล่อย skill อะไรเงี้ย คือถ้าโดนอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เห็นตัวเลขสีเหลืองๆไหมทุกคน เนี่ยติดคิ เกือบทุกดอกเลยนะ ติดคิเกือบทุกดอกนะทุกคน ทำไปเล่นไปแรงอยู่นะ เดี๋ยวจบ PVP เสร็จ เดี๋ยวเราไป ดูของว่าเป็นยังไงนะ ดูรายละเอียดมันนะครับ ออกมาแค่ตัวเดียวอะตัวสองยังไม่ได้ออกเลย สูพากันแพ้กันแล้ว เลือดเขาแทบหมดเลยทุกคน ยิงครับ เป็นท่าประสานนะครับผม อย่างสวย โหทำไมเจอแต่ตัวเดิมๆวะ เปลี่ยนตัวให้หน่อยเหรอเนี่ย เนี่ยผมเจอแต่เดิมๆเงี้ย ไป เจอแต่เดิมๆไม่มีแบบตัวอื่นเลย นะครับ ก็มา PVP ให้ดูขำๆไปนะทุกคนนะดู skill ดูอะไรไปนะ skill สวยๆเดี๋ยวโคไซ ตายอีกแล้วไปอันติท่า5ไป ล่วงเรียบร้อยครับผม ชนะครับ โอเค คะแนน 1,200 โอเคครับหมดละเวลา ท้าทายนะ จำนวนครั้งในการเล่นนะโอเค หมดแล้วนะครับ นี่ PVP ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Ultraman Blue กับ Losso นะครับผม ไหน33สักตามะ 33นั่นไหนก็ PVP ละขอ33สักตานะทุกคน ปึ๊บปึ๊บ ออฟมา อยู่ในซีรีส์เดียวกันเลย โอ้โหดูผมเจอ โอ้โหนี่ โอเค พอไม่ค่อยได้เล่นก็จะเจอแต่ คนแบบเลเวลต่ำๆนะทุกคนนะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตายกันแล้ว ก็อย่างที่เห็นนะครับผมนะ ID นี้คือ ตันหมดแล้วนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้จะทำอะไรยกเว้นแต่ว่า PVP นะครับถ้าเข้ามาก็เข้ามาเล่นแค่ PVP นะทุกคนนะคือ ด่านเดินอะไรผมเล่น ผ่านหมดแล้วนะทุกคนนะครับนะ พวกนี้ก็ผ่านหมดแล้วนะครับผมเลยไม่ค่อยทำคอนเทนต์ของโกบอนเท่าไหร่ แต่ถ้าจะทำจริงๆผมก็ว่าจะทำ PVP แหละนะ หรือไม่ก็รีวิวตัวละครไปเรื่อยตามภาษาผมนะครับ นี่ก็ประมาณนี้เลยสำหรับอุลตร้าแมนบลู ลอโซ นะครับ R&B ทำไมตัวละครมันอยู่ไกลวะ โอเคนะครับก็ ประมาณนี้ครับสำหรับ การรีวิวอุลตร้าแมนบลูลอโซนะครับผมอาจจะมีพวกดักออฟมาด้วยนะเอามายืนเท่ๆเฉยๆนะครับ มาดู skin ดูอะไรไปนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับผมจะมา PVP ตัวไหนอีกเนี่ยเดี๋ยวก็ รอติดตามชม คลิปต่อไปนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมาลงอันนี้ให้ดูด้วยนะ ด่าน ท้าทายเนี่ยทดสอบเนี่ยหอคอยสปาร์กเนี่ยนะ จะมาเล่นตรงนี้ด้วยนะครับแต่ว่า <laughs> ต้องรอ ช่วงที่ผมแบบว่างจริงนะเพราะว่ามันน่าจะเล่นแบบว่า เป็นชั่วโมงอยู่หรือไม่ก็อาจจะ น่าจะได้สักครึ่งชั่วโมงน่าจะผ่านวะ แต่ผมว่ามันต้องหาตัวต้องคำนวณตัวอะไรอีกเดี๋ยวต้องคอยดูนะต้องคอยเปลี่ยนของนู่นนั่นอีก โอเคนั่นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับทดสอบสปาร์กนะเดี๋ยว ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมมากดแชร์ให้ด้วยก็ดีนะครับผม ไม่ได้กำลังใจนะครับที่ทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายนะครับ